สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินแมงพลัดใต้กันค่ะ กินเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราก็มาเอาขาออกปีกออก และที่สำคัญนะทุกคน ต้องดึงตรงก้นนะคะ เอาอื้อออกไปด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมคะขาวๆข้างในคือไข่ของมันนะอ่าเปิดแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นไข่ชัดเจน แต่ก็ยังไม่เต็มท้องนะทุกคน เปิดอีกตัวค่ะ แต่ตัวนี้ยังเป็นไข่อ่อนอยู่นะคะ แมงพลัดชุดนี้ก็จะแบบรวมๆนะคะ บางตัวก็ไม่มีไข่นะ บางตัวก็มีเป็นไข่อ่อน บางตัวก็มีไข่บ้างแล้ว แต่ยังไม่เต็มท้องค่ะ จัดการทอดเลย
โอเค
อืม
โลตัส
แม่ค้ารีวิวเองเลยค่ะ เห็นไหม ตัวนี้มีไข่
ทอดเสร็จพร้อมทานตัวละสองบาท
อืม อร่อย อร่อยมาก
ทอดเสร็จพร้อมทานตัวละสองบาท
อืมตัวที่มีไข่อ่ะ เหมือน
พี่ฟางเอาโน
feel เหมือนกินแมงดาตัวเมีย มันมันไข่ของมันก็จะกรุบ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 อร่อยค่ะ อร่อย อืม
พี่ฟางอยู่ในบ้านเลี้ยงน้องอยู่
ตัวนี้มีไข่เต็มเลย
พอใจอยู่หลังบ้านเล่นกับไอ้แม่ย่าอยู่ อยู่หลังบ้านเลย หลังบ้านเนี่ย
อืม ไข่มันกรุบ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 เหมือนไข่แมงดาเลย อร่อยค่ะ
ค่ะ
ใครไม่เคยลองต้องลองนะ ลองเปิดใจดู แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่งกินครั้งแรกค่ะ
กินอยู่สองคน
กินกันสองคน <laughs> แม่ค้ากับแม่ค้า
กินกับข้าวหน้าอร่อย
มันอร่อยมาก น่าจะไปทำป่นอร่อยเนาะ อืม ต้องไปตองลองตำป่นดูอ่ะ
น่าจะอร่อยเหมือนพี่หน่อยบ้านนี่แหละ
ใช่ใช่